สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศ จะไปขายของขายเนื้อย่าง อยู่อำเภอพิบูลรักษ์จ้า เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ ผู้เพิ่นดวงเฮง มาฝากท่านผู้ชม เบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ ได้ข่าวว่าเพิ่นถือเลขหลายหลายอยู่ทางตลาดคลองถมอยู่นี่จ้ะ นี่ก็ตาม บรรยากาศข้างทางเนาะจ้ะเนาะ มันก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วแต่ว่าหญ้ารกคัก ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะซุมื้อเลยจ้ะ มื้อนี้มาไกลแหน่อำเภอพิบูลรักษ์บ้านแดง อยู่นี่ก็จะผ่านวัดแม่สิริพร วัดอิหยังเกาะฮือพระอุทิศ
วัดสว่างธรรม
วัดสว่างธรรม ของแม่นางสิริพร ทางผ่านจ้ะ ไปอำเภอพิบูลรักษ์ บ้านที่หม้องแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศจะไปขายเนื้อย่างนี่ล่ะจ้ะ
แล้วจากนั้นสิผ่านบ้านเพิ่นไปเลยผ่านเฮียนแม่สิริพรไปเลย
เห็นป้ายแล้ว วัดไอ้ไข่ เพิ่นมาได้ไอ้ไข่มา อยู่หม้องนี้ อยู่วัดอิหยังล่ะ นี่เด้มีทางเข้าไปอยู่จ้ะ
อยู่วัดจ้ะ
นี่เด้ บ้านโคกสำราญหมู่7เพิ่นได้เชิญไอ้ไข่มาอยู่จ้ะเดี๋ยว จักมื้อเราก็จะแวะเข้าไปถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพ่ออุทิศเนาะ มื้อใดเรา ออกมาตะเวนแหน่ไปถ่ายทำแหน่ ไอ้ไข่เพิ่นก็มาแลงช่วงนี้ เพิ่นให้เลข คนรวย รวยนำเพิ่นหลายแล้วนี่ ผ่านบ้าน แม่สิริพรอภัยพงษ์เราแหละ จ้ะ
เนี่ยบ้านป้ายบ้านเพิ่นใหญ่ๆ
กำลังจะผ่านบ้าน ป้ายบ้านเพิ่นใหญ่ๆนี่จ้ะ
บ้านแม่สิริพร
จ้ะบ้าน
เดินบักใหญ่เลย
จ้ะ เรือนโบลักสีดำว่าซั่น แม่พิมพ์ก็จะผ่าน ประมาณจักกิโลคือจากบ้านเรามาจากบ้าน
บ้านเฮามาฮอดไสฮอดพิบูลรักษ์
บ้านยาถึงพิบูลรักษ์
สิว่า50โลพุ่นล่ะ
แล้วจ้ะไปกลับก็เป็น100โล
แม่น50โล
ใช่อยู่บ่ฮ้อนแล้วบรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะท่านผู้ชม เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วก็สำบายบาดนี้ แต่ว่าก็งานทุ่งศรีเมืองก็เริ่มแล้วแม่นบ่พ่ออุทิศ
เริ่มมาได้ในมื้อที่3 นั่น
มื้อที่สามแล้ว
เอามื้อแล้วสิไปเที่ยวงานทุ่งบ้าน
สิได้ไปเที่ยวตั่วมื้อเช้าอั่นเพิ่นเอาเงินมาให้แล้ว <laughs>
ให้เนี่ย
เงินโชคเงินหมานพ่ออุทิศสิได้พาแม่พิมพ์ไปเที่ยวงานทุ่งบ่งวดนี้ <laughs>
เดี๋ยวจะพาไปกินลูกชิ้น
โอ้
<laughs>
<laughs> ฟังเด้อจ้ะท่านผู้ชมสิพาอั่นแม่พิมพ์ไปกินลูกชิ้นว่านี่แหมโอ
เอาไปลูก้ชิ้นต้องออกกลับไปอัน
ยกันแซ่บๆกว่านั้นบ่ได้บ่
ไปกินลูกชิ้นแล้วก็สิไปไอ้อันงานกาชาดเพิ่นตัวเนาะไป
<laughs> อ๋อไปซอยเพิ่นซอยดาว
เฮ็ดบุญตัวเนาะ ซอยอันหยอดอันตักลูกปิงปองว่าซั่นตัวเนาะ
ทำบุญนำเพิ่น <laughs> จ้ะ เฮ็ดหยังก็ดีเบิดล่ะเนาะจ้ะ งวดหน้าเราก็จะถูกเลขถูกรางวัลกันทุกผู้ทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อ พ่ออุทิศฝันดีแล้วล่ะแม่พิมพ์ก็ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี้ เขียนเลขแล้วก็เสี่ยงแล้ว ฝันดีแล้ว งวดหน้าก็ขอให้ปังๆเนาะจ้ะเนาะ ฮอดไสล่ะนี่
ฮอดนี่ล่ะนัดกันกับหมูนี่อยู่กลางทางนี่ ที่หน้าวัด
บ้านดอนกอย
นัดกันนี่พอดีเลยพ้อกันพอดีเลย
อันนี้ก็ทาง ล่ะ นี่ นัดกันมาเอาหมูอยู่กลางทางบาดที่นี้ ทางนี้เข้าไป วัดสว่างธรรมวัดแม่สิริพรพู้นทางหน้าพู้นป้ายอยู่ทางหน้าพู้นจ้ะ ไป นี่ก็เป็น นี่เด้เพิ่นมีป้ายขึ้นหน้าวัดเพิ่นอยู่นี่หน้าทางเข้าไปประมาณโลสองโลพู้นล่ะจ้ะเพื่อสิไปฮอดวัดเพิ่นเป็นทางแยกเข้าไปเนาะจ้ะ จะมีงานตั่วนี่ พิมพ์กับพ่ออุทิศจะได้ไปถ่ายไป ขอโชคขอลาภนำแม่สิริพรตัวงวดนี่ จ้ะก็มาอยู่เรื่อยจ้ะมาไหว้เพิ่นตลอดล่ะผ่านทางนี่ เฮ็ดหยังก็ดีๆขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่จ้ะ เพราะเรานับถือเป็นความนับถือของเราเนาะจ้ะเนาะ แม่สิริพร เพิ่นก็สร้างวัดใหญ่โต คนก็มาร่วมทำบุญเพิ่นนำหลายจะได้โชคได้ลาภจากเพิ่นหลายจากวัดเพิ่นจ้ะ มีพญานาคองค์ใหญ่ๆปกติก็แม่พิมพ์ก็ไปไหว้ปีหนึ่งก็3-4เทื่ออยู่จ้ะผ่านทางนี้ วันที่5ก็วันพ่อแม่นบ่พ่ออุทิศ
วันที่5วันพ่อ
ก็จะเริ่มขายของดีไปตั้งแต่มื้อวันเสาร์นี่แหล้วเนาะจ้ะ
ว่ามันก็ขายดีแต่วันที่4พี่ละเนาะไปเนาะสิไปขายวันที่ 5อยู่นี่
สี่
พระเจ้าก็มาเรียม
สี่ที่ห้า
ไปแต่วันที่4พี่แล้ว
เจ้าบ่มีลูกมาเยี่ยมบ่พ่ออุทิศ
โอ้ยจักเขาบ่เคยเห็นจักเที่ยดอก
<laughs> เจ้าว่าแม่นพ่อติ
บ่รู้จักดอก บ่รู้จักดอกวันลูกวันพ่อ เรื่องแต่วันหามา ไปแต่อยู่แต่ กินไว้แต่ไป เฮ็ดแนวกินไปสู่พี่น้องกินนั่นล่ะ
<laughs> ถือเลขหลายๆเนี่ยแม่นเนาะสิได้ไปแจกอัน
อืม
พี่น้องเฮานี่บ่ต้องไปสนใจดอกอิหยังก็ได้
จะไปคิดนั่นหยัง
มีโชคมีลาภหลายๆก็สิไปหาพี่น้องหาลูกค้าเฮานี่แหล้วเพิ่นมาซอยอุดหนุน
แจกลูกค้า
แจกลูกค้าให้ครบ ไป6มื้อ ขายของ6มื้อก็แจก6มื้อ แจกให้ครบแล้วก็จั่งว่ากันใหม่ บ่ได้สนใจผู้ใดแล้ว หาเมียสองคนก็สิเฮ็ดตามใจเจ้าของแหล้วเนาะพ่ออุทิศ
โอ้ยเท่านั้นแหละก็ไปเอาเฮ็ดอันเอาแนวแซ่บๆไปฝากลูกค้าซั่นตั่ว ลูกค้าเพิ่นนั่น อุดหนุนเราก็ มีหยังก็ไปฝากเพิ่น
กับได้อั่น
พอได้ลดแหน่แถมแหน่ไปซั่นล่ะเนาะ
ขอตัวดีๆนำอั่นปู่ ฝากท่านผู้ชมนำแหน่ช่องของเฮานี่ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ เนื้อย่างมีโชค ฝากแหน่เด้อจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นำแหน่ช่องใหม่ช่องน้อยๆ พอได้มีอัน แนวดีๆมาฝากมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ อยากเฮ็ด อยากเป็นนำเพิ่นพ่ออุทิศก็ได้มักม่วนมักไปจั่งซี้ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาดอกจ้ะ มีเวลาน้อยๆก็หยิบโทรศัพท์ ย่างออกมาถ่ายทำให้กันเบิ่งนี่ล่ะจ้ะ <laughs> ดีบ่ดีก็อย่าอั่นว่ากันเนาะ มีหยังก็ติชมได้เด้อจ้ะเด้อ ยอมรับเสมอจ้ะ จะพยายามพัฒนาตัวเองเนาะพ่ออุทิศเนาะ
ว่าจั่งซั้นแล้วสิพัดได้ส่ำใด บ่แม่นมืออาชีพ
ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ท่านผู้ชมเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกเพิ่นก็เลยโตนเจ้าอยู่ดอก แต่ว่าให้หาเลขมาให้ถูกๆเพิ่นว่า
มันสิบ่ถืออยู่บ่
<laughs> ฝันดีแล้วแม่นบ่
ดีอยู่แหม
ฝันดีแล้วก็เดี๋ยวจะเดี่ยวให้เพิ่นแล้วบ่เกินไวๆนี่ล่ะจ้า หามื้ออยู่หามื้อดีอยู่จ้า จะได้ไปหาซื้อไว้แม่นบ่
ว้ายสิไปซื้อก่อนนี่จั่งสิบอก
ซื้อก่อนให้เต็มอิ่มแม่นบ่
เอออิ่มแต่ก็จั่งสิบอก
โอ้เอาปานนั้นเลยติ
ว้าย เพิ่นให้คักแล้วเด้
ห่วย คักแล้วแม่นบ่
เออคักแล้วเด้เพิ่นให้คักแล้วเด้
นั่นฟังเด้อจ้าท่านผู้ชม
อิ่มแล้ว
เราเพิ่นให้คักแล้ว
เอามันอิ่มๆซะกันแหละมัน
จั่งใดก็แบ่งเมียนี่เด้อ <laughs> อย่าไปจอบซื้อผู้เดียวเด้อ
โอ้ ย ถูกแล้วก็สิให้เมียเบิดนั่นล่ะบ่เอาจักบาทดอกเงิน
แต่งวดนี้ก็สิเลี้ยงลูกชิ้นเมียสองไม้ <laughs> <laughs> คักเนาะ นี่ก็สิขายของดีอยู่ดอกเนาะเพิ่นถูกเลขหลาย หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ถูกเลขลูกค้าก็ถูกเลขอยู่อำเภอพิบูลรักษ์ก็ได้ ทันฮอดง่ายเด้อยังสิ
ว่ายังอีกไก่ยัง 20 โลเหรอ
ยัง ฮอดปานนั้นบ่เฒ่า
หวาย20 โลเหรอ
จ้ะท่านผู้ชมเอ้ยสองเฒ่าก็หางอมๆอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็อยาก ม่วนอยากเฮ็ด ยามมีอั่นเลขตัวดีๆก็ถูกก็สิได้ถูกนำกันเนาะจ้ะเนาะ ยามใดขายของบ่ได้ก็จะยกมือใส่หัวขอเพิ่นโลดจ้ะก็ถูกปังมาอีก หนุนนำมาให้ก็พอได้มีกำลังใจสู้ต่อจ้ะก็ คันเรามีโชคมีลาภมาเราก็บ่เมื่อยเนาะขายของก็เลยเฮ็ดงานหมดมื้อ
เศร้าเมียเราเรียกกันถือเลข
ก็บ่เมื่อย
มันบ่ถือเลขนี่กับเมียพ่อไปหยังแล้ว
<laughs> พอมีกำลังใจขึ้นมาจ้ะ ช่วงนั้นยังฝนตกคักเนาะฝนตกจักลมจักหยังโอ้ย ขายของคือเงียบแท้ แม่พิมพ์ก็จ่มปากจ่มคำพ่อค้าก็ถูกเลขมาอีก แต่ว่างวดนี้ก็สิให้ท่านผู้ชมถูกนำอยู่ดอก ถูกเบิดยกเพจเท่านี้ล่ะ ผู้ใดติดตามพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ เฮงๆปังๆนำเบิดซุคนเนาะจ้ะ ฮอดทางเลี้ยวเขาแล้วแม่นบ่พ่ออุทิศ
เออ
ทางเลี้ยวเขาแล้ว มาขายของซุมื้อก็ส่ำมาเที่ยวนั่นล่ะจ้ะ นี่ยินดีต้อนรับสู่อำเภอพิบูลรักษ์ ก็บ่เบื่อก็จั่งซี้ล่ะจะได้ไปทุกบ้าน ครบทั้ง6มื้อ แต่ว่าก็ต้องฟ้าวเฮ็ดตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวออกมาหาลูกค้าเรา บัดนี้วันอาทิตย์ก็สิได้ไปหาไหว้ ขอพร เที่ยวทำบุญ หาขอพรขาวตัวดีมาสู่ท่านผู้ชมให้คุณผู้ชมเบิ่งนำกัน ถืกบ่ถืกก็ ใช้วิจารณญาณเบิ่งเอากันเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็จะ พยายามหาตัวดีๆตัวแม่นๆนั่นล่ะจ้ะ ใกล้สิฮอดไปบ่ทันใกล้ฮอดง่ายแม่นบ่
หน่วยบ่ฮอดง่ายได้10 นาทีแล้วเศร้า
ว่าซั้นก็มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ จะได้ ทำหน้าที่ของเจ้าของแล้วบัดนี้ฮอดร้านก็ ลงของตึงตังตึงตังล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ เนื้อย่างมีโชค แหน่เด้อจ้าเด้อฝากไว้แหน่จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ